เจ้านี่หลบเก่งจริงๆเลย เจ้าจะหนีไปเรื่อยๆเหมือนแมลงวันหรือไง
แค่จับแมลงวันตัวเดียวต้องโมโหขนาดนี้เลยหรือไง แค่กิ้งก่าคลานได้ตัวหนึ่ง แกกล้าพูดได้ยังไงว่าใครต่ำกว่า
เรดิก rank Unique รางวัลใบอนุญาต rank double S วาฮอลล่า rank Unique เจ้าแค่ใช้พลังของอิกมุนได้ แต่กลับมาพูดพล่อยเหมือนตัวเองเป็นคนสำคัญ อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย เจ้าไม่ใช่คนเดียวหรอกนะที่ได้พลังมาจากท่านดยุค
ฮะ
นี่แหละคือพลัง ดอกไม้งามที่แท้จริงของดยุคผู้ยิ่งใหญ่ ในหมู่ดยุคยอมุงกัส ทะเลเวทอันไร้ที่สิ้นสุด ล้างผลาญทุกสิ่ง ด้วยพลังของเอ็ดมุน เจ้าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้หรือ
มันไม่ใช่พลังของดยุก มันคือ พลังของราชัน เอ๋ อะไรวะ ไอ้กิ้งก่าเวรนั่นมันหายไปไหน ระหว่างที่พวกคุณถูกสาปเป็นหิน ผมจัดการให้แล้วครับ แค่นี้ดันเจี้ยนที่ยังไม่ถูกพิชิตของกรีซก็ถูกเคลียร์แล้ว
มองแค่แวบเดียว ก็รู้ว่ามันเป็นสัตว์อสูร rank double S ขึ้นไป แต่เขากลับจัดการได้ด้วยตัวคนเดียว คิมแทยอง นายมัน
คิมแทยอง ทำไมถึงไม่บอกว่าเป็นดันเจี้ยนสองชั้น ครับ แล้วผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะครับ นายก็รู้ทุกเรื่องนี่ แล้วรู้ได้ยังไงครับ เรื่องนั้น เราจะมามัวคิดเล็กคิดน้อยกันทำไมล่ะครับ สุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีไม่ใช่เหรอครับ ผมเองก็ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วด้วย ทุกคนเหนื่อยกันหน่อยนะครับ ผลงานของทุกคนดีเกินคาดเลยล่ะครับ ฉันรู้อยู่แล้วว่า dungeon ที่ยังไม่ถูกพิชิตของกริสเป็น dungeon สองชั้น แต่ที่ฉันเลือกให้ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้น เพราะอยากให้พวกเขาได้รับประสบการณ์ที่รุนแรงเสี่ยงตายบ้าง ต่อไปฝากด้วยนะครับ พวกเขายังต้องแข็งแกร่งขึ้นอีก และสักวันหนึ่ง พวกเขาจะกลายเป็นกำลังที่แข็งแกร่ง คอยปกป้องที่นี่ในตอนที่ฉันไม่อยู่
ณสถานที่ใดที่หนึ่งบนโลก
ดันเจียนที่ยังไม่ถูกพิชิตในปารีสถูกมองว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่มีวันแตกมาหลายปี ได้ถูกพิชิตแล้ว ในฐานะประธานสมาคมที่เป็นผู้นำแผนการนี้ ผมอยากขอความเห็นสักหน่อยครับ
มีผู้บาดเจ็บหรือเปล่าคะ จุดหมายต่อไปคือที่ไหนครับ
ทางเราจะให้เวลาถามคำถามอย่างเต็มที่เลยครับ <laughs> ช่วยถามช้าๆทีละคน หาอะไรนะ เรื่องจริงหรือ เกาหลีใต้ใหม่เนี่ยนะ หา
คงมีข่าวร้ายจากทีมพิชิต dungeon ของเกาหลีใต้ใหม่นั่นแหละ
ไม่ใช่ เกาหลีใต้ไหม เคลียร์ dungeon ที่ยังไม่ถูกพิชิตได้สำเร็จแล้ว
<laughs> ล้อกันเล่นเหรอ เป็นไปได้ยังไงที่ rank S ที่ไม่ใช่ ranker ระดับชาติ จะสามารถพิชิตถ้ำงูได้
ไม่ใช่แค่นั้น ได้ยินข่าวมาว่า dungeon ที่ยังไม่ถูกพิชิตในกรีซเป็น dungeon สองชั้น
หา
ถ้าเป็นคิมแทยองก็ว่าไปอย่าง แต่ดันไม่มีผู้บาดเจ็บเลยสักคนเนี่ยนะ กำลังรบของเกาหลีใต้ใหม่มีแค่นี้เองหรือ
ในเวลาเดียวกัน ฮ่าฮ่าโดนหลอกซะแล้ว ตัวเอกของอีเวนต์ครั้งนี้ ควรจะเป็นพวกเราอเมริกาแท้ๆ เพราะอย่างนั้นพวกเราก็ต้องรีบเร่งกันให้มากขึ้น หลังจากข่าวของกองกำลังจู่โจมเกาหลีใต้ใหม่ ซึ่งนำโดยคิมแทยองได้ถูกเผยแพร่ออกไป อเมริกาและสมาคม player โลกก็ได้เริ่มแข่งขันกัน หลังจากนั้นก็ได้เริ่มโจมตี dungeon อื่นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าเจตนาของคนที่เกี่ยวข้องจะคืออะไร แต่โลกก็กำลังกลับคืนสู่ความสงบสุขอย่างรวดเร็ว ณสถานที่ใดที่หนึ่ง
ถอยไปซะ ที่นี่ไม่อนุญาตให้ใครเข้า โดยไม่ได้รับอนุญาต
<laughs> เอาอ้อยแค่พวกปลายแถว กล้าดียังไงมาขวางทางฉัน Player rank S ประธานเทซานกรุ๊ป อีจองซู
เราไม่ได้เปิดสถานที่นี้ให้มาเมื่อไรก็ได้นะครับ ท่านประธานอีจองซู
เป็นกิลชั่วร้ายแท้ๆไร้ความสามารถและยังหน้าด้านอีก ตอนแรกเราตกลงกันแล้วว่าจะกำจัดคิมแทยอง แต่ดูสิ ตอนนี้มันกลายเป็น rank double S ไปแล้ว แล้วเราจะไปทำอะไรมันได้อีกล่ะฮะ พวกมันไปรวมกลุ่มกับพวกสีกิวใหญ่ อ้างว่าเป็นทีมพิชิต dungeon กิลแทซานก็เลยไม่มีที่ยืนนะสิ ไอ้ลูกชายที่คิดจะให้รับช่วงต่อกิลก็กลายเป็นห่าอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ แถมยังไม่ได้สติอีก จะให้ฉันทนไปถึงเมื่อไหร่
ผมเข้าใจว่าคุณโกรธ แต่ผมก็เคยบอกไปแล้วว่า
หา
แทซานกำลังวาดภาพที่ใหญ่กว่านั้นไม่ใช่หรอครับ เฮียนี่มันอะไร ท่านประธาน
มันมาอยู่ข้างหลังฉันตั้งแต่เมื่อไหร่
การพัฒนาที่ไวผิดปกติของทีมแทยังอยู่นอกเหนือความคาดหมายของพวกเรา แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ เพราะสุดท้ายมันกับเราก็ต้องปะทะกันอยู่ดี แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน ตอนนี้มาคุยเรื่องธุรกิจกันดีกว่าครับ
อะไร
มันเป็นสิ่งที่หัวหน้ากิลด์ของเราไปแย่งชิงมาจากสมาคม player ของจีนครับ มันเป็นข้อมูลการทดลองที่ได้มาจากสิ่งนั้น ท่านประธานที่ชาญฉลาด คงจะรู้ว่าควรใช้สิ่งนี้ เพื่อแทซานคุปยังไงใช่ไหมล่ะครับ
เฮ้อค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย <laughs>